ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องจากค่ายเกาหลีใต้กับ Kia Sportage 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมการออกแบบที่โดดเด่นยิ่งขึ้น เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่น่าประทับใจไม่เพียงแต่หน้าตาเท่านั้นที่เปลี่ยนไป แต่ยังรวมถึงความสบายในการขับขี่และการประหยัดพลังงานที่ดีขึ้นอีกด้วย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Kia Sportage 2026 รุ่นใหม่นี้ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ Sportage ได้อย่างชัดเจนแต่เพิ่มเติมเส้นสายที่เฉียบคมและดูทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้าเลดทรงโฉบเฉี่ยวผสานกับไฟ DRL รูปทรงบูมเมอแรงที่เป็นซิกเนเจอร์ของแบรนด์ กระจังหน้าทรงจมูกเสือถูกปรับให้มีความกว้างและลึกขึ้น ให้ความรู้สึกพรีเมียมและทรงพลัง กันชนหน้าและหลังถูกออกแบบให้เน้นความสปอร์ตมากขึ้น เส้นสายด้านข้างตัวรถถูกยกขึ้นให้ดูโฉบเฉี่ยวและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยช่วยเสริมลุคให้ดูบึกบึนและทันสมัย ด้านท้ายรถก็มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งซึ่งนอกจากจะเพิ่มความปลอดภัยแล้วยังให้ภาพลักษณ์ที่หรูหรา ช่องระบายอากาศด้านล่างกับกันชนหลังดีไซน์ใหม่ ช่วยให้ภาพรวมดูลงตัวทุกมุมมอง โดยรวมแล้ว Kia Sportage 2026 เป็น SUV ที่มีภายนอกที่ดูพรีเมียมทันสมัย มีความเป็นเอกลักษณ์และสปอร์ตในแบบที่โดดเด่น เปิดประตูเข้ามาด้านในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ถูกปรับปรุงใหม่เกือบทั้งหมด เน้นความหรูหราและความไฮเทคเบาะหนังแท้คุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและระบายอากาศในรุ่นท็อป พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ พร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วแบบโค้งต่อเนื่องทั้งจอมาตรวัดและจอกลาง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและทันสมัย มีแสงไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามใจระบบแอร์แบบแยกฝั่งอัตโนมัติช่องชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และระบบเครื่องเสียงจาก Harman Kardon สำหรับรุ่นสูงสุดที่นั่งด้านหลังสามารถพับได้แบบ 60:40 เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุดได้มากกว่า 2,000 ลิตร ซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่เดินทางไกลบ่อยๆ สำหรับสมรรถนะ Kia Sportage 2026 มีขุมพลังให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.6 ลิตรเทอร์โบ 4 สูบให้กำลังประมาณ 180 แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดแบบ dual clutch ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล อีกทั้งยังมีรุ่นไฮบริดที่ผสานกำลังระหว่างเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า รวมพละกำลังอยู่ที่ประมาณ 230 แรงม้า ซึ่งเหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ช่วยประหยัดน้ำมันได้อย่างดีเยี่ยม ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ยังคงความมั่นคงและยึดเกาะถนนได้ดีเมื่อเข้าโค้งหรือใช้ความเร็วสูง ระบบเบรกและพวงมาลัยไฟฟ้าทำงานได้อย่างแม่นยำ พร้อมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบช่วยจอดอัตโนมัติรอบคัน ที่ทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจและปลอดภัยตลอดการเดินทาง สำหรับราคาจำหน่ายของ Kia Sportage 2026 ในตลาดโลกเริ่มต้นที่ประมาณ 28,000 ดอลลาร์สหรัฐ และอาจแตะถึง 38,000 ดอลลาร์ในรุ่นท็อป ซึ่งถ้านำเข้ามาทำตลาดในไทยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ถึง 1.8 ล้านบาทแล้วแต่รุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย แล้วถือว่าเป็นรถ SUV ที่คุ้มค่าต่อการลงทุนอย่างยิ่ง และนี่ก็คือ Kia Sportage 2026 รถ SUV ที่มากับดีไซน์สุดล้ำภายในที่หรูหราเทคโนโลยีครบครันและสมรรถนะที่พร้อมพาคุณลุยได้ทุกเส้นทาง ใครที่มองหารถครอบครัวแบบพรีเมียมแต่ยังไม่อยากขยับไปถึงรถยุโรป Sportage รุ่นใหม่นี้น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับ Kia Sportage 2026 คันนี้ คอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวรถครั้งหน้าที่นี่ Sqortcars ขีดขีดขีด